โอ้ย ขามันก็บ่น้อยซ้ำเฮา
เออ สวยที่สุดเลย เบิ่งแน่ขาบักใหญ่ขาเจ้าเลี้ยว ว่าซั่น เหลียวมาแต่ไกลๆ ข่อยว่าแม่นเหล้าปืนแก๊ป
ที่สุด
นี่บ่สวย
หุ่นก็บ่ดีซ้ำเฮา
โอ้ย หุ่นก็บ่ดี เจ้านี่หุ่น อุ้ย ว่าแม่นเอวนี่ ว่าแม่นเอวเอ็ดเลย นมเจ้าก็บักใหญ่ ผิวบักขาว สะโพก อุ้ย เอว 38 8 36 เลย
เฮ้ย จังบ่อยากอายคนเนาะ ใส่มาที่แตกอีชุดสีดำ
เออ ข่อยก็ว่าอยู่จักว่ามันใส่มาหยังชุดสีดำ เบิ่งแหน่
มึงที่สิคิดว่ามึงผู้ดีแล้วอีห่ามึงเอ้ย
เออ
เฮ็ดมาที่แตกที่ผมหยิกๆ คือรถมาม่า
งามก็บ่งามเนาะแม่เนาะ
เพิ่นก็สิเข้าใจว่าเพิ่นเป็นอันอีหยังเกาะ อันอีสานแหม
มียองเซ่อีสาน
มียองเซ่อีสาน เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ย กลัวมันน้ำบ่อาบ
เฮ้ย เป็นตาขี้เดียดเนาะแม่เนาะ
เฮ้ย
แล้วเบิ่งขุนตากะใส่ยาวว่าซั่น รับลงแต่ละเทื่อข่อยว่าแม่นคนควักเอิ้นกัน
เออ
จังซี่มันกะกล้าใส่มาซะ
อันนั้นใส่แอปว่าซั่น สีชมพู สีชมพูเพิ่นว่า
เออ จะแม่นอีขี้ไล่ จะแม่นอีบ่สวย
เออ แล้วมึงเจอกูเลย
เจอเลย
มึงเจอกูเลย
เออ ข่อยกำลังสิบอก
คือจังซี่
ลูกน้องเจ้าบ่นี่
เออ
ป๊าด มาบอกเข้าข้างเจ้าคักแท้
เลี้ยงไว้ตะกัดด้วยเจ้าพ่อ
บ่แม่น ลูกน้องข่อยเนี่ยมันเฮ็ดดีตัว
เออ
เวลาหัวหน้าไปเลยมันเข้าข้างหัวหน้าคือหยังเนี่ย
เออ
เข้าข้างหัวหน้าผู้หญิงหรือหัวหน้าผู้ชาย
บ่ กูถามมึงไปหอบผายเขาเฮ็ดหยัง
เอาเนาะ
มึงเทียมเด็ก
พี่อ้ายข่อยนี่น่ะนะ พี่อ้ายข่อย
ฮะ
จ้า ว่าจังไหนจ้า สวัสดี
แฝดว่ะ ผู้ใดเห็นก็ว่าแฝด
อ่ะ ตบมือหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ โอเค
นางเสือลำ นางเสือลำ
งูเหลี่ยม
งูเหลี่ยม
งูเหลี่ยมอีหมา
<laughs> แล้วแต่เจ้าสิเอิ้น
ปกติบอกพี่น้องก่อน บอกพี่เปิ้ลก่อน
ค่ะ
ปกติทีมงานน้องเสร็จงานแล้วก็คือพักผ่อนเลย
กลับ
กลับเลย เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษ แล้วก็เป็นมื้อพิเศษแฮง
ค่ะ
ถือว่าถ้าเกิดว่าสิได้มาขึ้นเวทีอีกนี่ต้องเสียเงินอีกเด้นี่ แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องนี่สิบ่ได้กำไร แต่วันนี้ถือว่าพี่น้องได้กำไรมากๆ เจ้าภาพก็ได้กำไรคือกัน
ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ
ถือว่าวันนี้เป็นวันใจแลกใจมากๆ
ใช่
เอ้า แม่นหยังล่ะ เอาซ้ำนี่ก็ไห้ติบัดเนี่ย เอามันเศร้าปานนั้นติเลยจังใด เอาเป็นจังใด เอ้า
จัดการเนี่ยคอยแน่ โอ้ย เอาพ่อพอดีพอดีพ่อประมาณ
อุ้ยเดี๋ยวหัวหน้าแอนก็เป็นจังสัน
มันโหลดมาไหนมันกัดเขียวข่อย
ไม่ถ้าสมมติ
มันกัดเขียวข่อย
ว่าทุกคนเคยติดตามจะรู้ว่าหนูเป็นสายเบรกเขาอยู่แล้วเออหนูจะชงให้เขาแล้วก็เขาก็ต้องเป็นคนไอ้นี่
ใช่เพราะว่า เราเป็นแฝดกันอยู่แล้ว
พี่แอนเป็นคนชงครับแต่พี่ใหม่เป็นคนดื่ม
ใช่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 
เอามาเลยเอามาเลยเอามา
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยว
เลย
เอาอีหลีบ่
นะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดหน่อยมองจากข้างหลังไปมันเหมือนทางม้าลายเลยมันคนละสีเลยอ่ะ
อ๋อตุกติงหน่อย
ฮะ
มึงแกกูเบาเลี้ยงอดีตเด้อ
เอ้ยไม่มองฝั่งนี้มันขาวจ้าเหมือนไฟส่องสว่างมองมันนี่เหมือนคนปิดไฟเลยอ่ะ
เออมึงก็สิตายนะมีปิดไฟเลยล่ะ มึงก็สิตายนะมีแหล่ๆดำๆนี่ล่ะ
โอ้จำพ่อเพิ่นอยู่โดนเนาะ
หรือว่าอยู่โดนจังไหน
จักปีแล้ว
8 ปีหรอ
โอ้ย8 ปีนั่นคอยสิบอกให้เด้อเพิ่นบ่ได้อยู่ทนเด้ออันอยู่8 ปีนั่นทนอยู่คักๆเด้อนั่นน่ะ
ป้าดข่อยมาย่อมไปที่ก่อนเจ้าคักแถมมือนี่
ที่สุดบ่
ที่สุด
คอยเลี้ยงไว้แต่กัดอย่างเดียว
แมนบ่ ป้าดไม่ได้เข้าคางเจ้าจักเพียได้เลย
มันมาได้ถือกเราซื้อได้นี่
แมนบ่
ไอ้มันถือกเราแล้วดิที่อยากจะเกิดขึ้น
เจ้าภาพมาแล้วมาหันเพิ่นลิ้นแล้วเมื่อกี้นี่
เจ๊บอลเจ๊บอลมาเลยเดินมาเลย
ไม่ใช่หรอ
อย่ามาตะโตเด้อถือเหล่ามาน้ำนะ
โอ้
ข้อแห้งเลยว่าโดนแล้วเนี่ย
ย
สิได้ลองเพลงสู่พี่น้องฟัง
เราก็ได้ใจเฮาคักอยู่เด้เนาะ
เดี๋ยวมา featuring กันหนึ่งผลงานเพลง วัน เดี๋ยว one two three ก่อนเดี๋ยวกินเหล้าก่อน
เราคอแห้งแป๊บหนึ่ง
เล่นสอดแจงกันเลยตัวมือนี่
จ้าทีมงานเจ้าเบิร์ดตีนี่
เฮ้ยแมนเบิร์ด
นี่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 ไหม
แมนเบิร์ดนี่
ตีป้าด
สวัสดีซอหรือยังลูกสวัส้ดีจ้า
โอ ยสวัสดี
สวัสดีจ้า อย่ามาไก่เพิ่นนั่นล่ะ มันสิเหม็นสุด
ผ้ารับงานสมือหลายจะบ่มีเวลาสักสุดเนาะ
ไม่มีลายสักสุด
เอาจักหน่อยนี่ล่ะ น้องๆคะอันนี้จะเป็นเหมือนแบบ อยู่แบบภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋ อ เบิ้งไปเบิ้งมากคือจังอัน
อ่างทองราชบุรี
โอ้เบิ้งไปเบิ้งมากคือจังอันที่ว่าอันเพิ่นมาเปิดมูลน้ำมันกาชาติแม่นพี่น้องพุทธที่เดินผ่านไปผ่านมาท่านอย่าลืมรีบเดินผ่านไปผม
เออ
เออ
ยังไม่ปล่อยงูจงอาง
ยัง
เมื่อแมนบอก
สวัสดีพี่ๆเขาหน่อยเมื่อกี้เขาสวัสดีแบบจัดเต็มแล้วนะคะ
อ่ะขอดูหน่อยค่ะ
ขอแบบไม่ยอมแพ้นะโอเค
1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยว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 
ซุปนี่มาข้างหลังเด้ข่อยว่า
ขออนุญาตในอาจารย์นักดนตรีของน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ ขออนุญาต
ว่าเป็นอาจารย์นักดนตรี
เป็นอย่าง
ผัวเจ้า
เอ้าพี่ปอ มาค่ะขอบคุณค่ะ โอ้
ผู้ใดข้อแห่ง
ว้าย เต้นตัวทุกที
พี่น้ำ หนูติดตามละครพี่น้ำ
พี่น้ำบอกว่าพอครับ พอครับ
พี่น้ำเอา
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวหัวหน้า เมียมบันเนี่ย ฮะบ่ท่านเบิด
โอ้สองลัง
เมียบ่ท่านเบิดอีกสองลังเมีย
พอท่านเอเบิร์ดอีกสองลังสามลัง พอแล้วนะคะเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังแล้วขอบคุณมากมาก
พอแล้วเท่ากับเอามาอีก
เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปถ่ายรูปมาถ่ายรูปถ่ายรูปช่างกล้องถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ เด็กๆยืนข้างวงเลยลูก เอ้ย
เดี๋ยวเขามาลายืนสั้นสองสั้นสามไปพุ่นเด้อ
เอา one two three four five six seven eight nine ten 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เจ้าจะจกดาบไปที่ล่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เซอร์ไพรส์มาก
ใช่ หนูบอกแล้วว่าถ้าหนูสองคนมาเจอกันฝนไม่ตกแน่นอนค่ะหนูบอกเลย ไม่มีอะไรไม่ต้องปักตะไคร้ยากเลยค่ะ
ไม่มีอะไรที่เราจะมากั้นเราได้
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่
อุ้ยแยกไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้
ค่ะขอบคุณค่ะ แยกไม่ออกเลย
เอาสักท่อน
เขินมากเลยค่ะ
พี่เอาสักท่อนไหมคะ
เอาเลย
<laughs> โอเคโอเค
โอเค featuring น้ำกัน
เพลงหยัง
สำหรับสาวผัวเบือ
โอ้ย เอาจังสันเลยบอกเอาเพลงเร็วเลยบอก
เอาเพลงเร็วเลย
โอเคโอเค
เขาอยู่ชั้นสองกับชั้นสามลูกเพราะว่ากินสุดเขาแห้ง
อัน เฮาสิอยู่สั้นไหนบัดนี้สั้นนะ อีละอยู่สั้นนะเลย
สั้นแรกสั้นแรก
ไป
เฮามีน้อย ใส่ซอยยังประหยัด
งูเหลี่ยมอิ่มหมาไปอยู่ชั้น
เดี๋ยว เลี้ยวขึ้นมาตนาหันก็จังไฟใหม่ปลาละจุ่มงูเหลี่ยมออกมานะ
โอ้ย มันบ่แมนมันบ่แมนมันอู้เหลี่ยมอิ่มหมาไป
โอ๊ย
โอ้ยมันหนา
โอ้
มัน
โพด
ยชั้น
หาพูด
นั่นก็ได้
แรกชั้นแรก โอ้ยเนาะ
โอ้ยเล็กทันแตดไว้นะแม่เนาะ
ให้มาอยู่กับเป็นยังไงสนุกว่ะ
ติดตลกแล้วเราอ่ะ
เออ
โอเค Are you ready? Are you ready? Let's go! Hey! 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 ไผ่ หีเขียวมาทางนี้ เราเมเท ให้พลังลาย คือชมรม แดนละใจ โบต้องอายให้ออกมา ความสุขนี้หากต้องการ บ่ต้องอย่างผัว สีดา อย่าใส่ยานเด้อภาษาผัว อย่าสิมัวเกรงใจเอง
ย่านอยู่
น้องใหม่ กับน้องแอนฝาแฝดมาให้เฝ้า ปวด เสียตัว one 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 two three four five six seven eight ไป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  เดี๋ยว เร็ว เร็ว ลองวัด
ถ้าผัวเผลอเอาคอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งานหลายปีบ่มีอะไรคนนี้บ้านรับใช้สามีเรื่อยมา
วันนี้พอให้เทหน่อยความเปียกปูดบ่อยไปบังเถิดนามาเต้นหนาห้างให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครต้องลุกขึ้นมากวนผู้นำตัวตัวขอให้รวยรวยมาเต้นหนาห้างมีแต่คนสวยๆร่ำรวย กันทุก แก้วแก้ว
กลัวเสียงแหบ
เอาแก้วนั่นให้ แก้วมาใต้แก้วมาใต้
ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็ว เออเออ เออเออเออ
ผู้ใดหีเชียวส่งเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเร็วทำเร็วอย่า แค่เด้าหนาฮะ เอาเด้าหนาฮะเอาเด้าหนาฮะเด้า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  แค่เด้าหนาฮะให้มันสุขใจต้องขออภัยเรื่องข้างแม่งาอย่าให้อาดาสิทาลงไป พอไม่สุขใจสักวันเถิดนะเพียงรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแค่ขอมาพอละคลายพอละคลายเพียงกันลายลายไม่ตายแน่แน่มันมีทางแก้บอกคือสุขสันต์ยกก่อนจากเอ็กจังไปออกอากาศสุขหัวเผื่อนำกับมาเด้อมา หมดเรียกเชิญชั้นสองน้องน้ำเรียกเชิญหน้ากระดานเรียกเก้ เฮ้เฮ้เฮ้
อะไรคือชั้นสอง ยังไงคะ
เย้ เย้ไป
สู้เขาสู้เขางูเหลือม แกล้งงูเหลือม
ผู้ใดหีเขียวส่งเสียงหน่อยเร็ว ผู้ใดเขียว ส่งเสียงน้อยเล็ก บ่ได้เรียกเร็ว ทำเร็วอย่างใด แค่เด้าหน้าห้า อาเด้าหน้าห้า อาเด้าหน้าห้า เด้า เด้า เด้า
เดา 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 เดาไม่ยังไง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูสั้น กูสั้น ไปเย็นเป็นตัวไหน
ไปยังไง ไปยังไง
ลาลา
บ่ได้เด้นี่ บ่ได้เด้นี่
ลาลา ตายแล้ว
บ่ได้เด้นี่ บ่ได้เด้นี่แบบนี้
ตายแล้ว ตายแล้ว